สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกๆ คนจ้า กลับมาเจอกับข้อยอีกแล้วเนาะจ้า อีกมื้อหนึ่งเนาะ ก็เพิ่งทำงานบ้านเล็กๆ น้อยๆ แล้วจ้าทุกคนจ้า ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายแล้วจ้าทุกคน ทันได้กินข้าวเที่ยงเลยจ้า เพราะว่ามื้อนี้ข้อยตื่นสายจ้าทุกคน บ่เชิงตื่นสายหรอก ข้อยตื่นตั้งแต่ 8 โมงแล้วทุกคน ตื่น 8 โมงแล้วข้อยรู้สึกแบบว่า มันสั่นอะนะจ้ะทุกคน ข้อยบ่รู้ว่าเป็นเพราะสั่นที่ข้อยกินยาหรือเปล่าเนาะ มันสั่นแล้วก็หัวใจก็เต้นตุบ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  หัวใจเต้นเร็วอะนะจ้ะทุกคน มันก็เลยแบบรู้สึกเมื่อยนะ ตื่นขึ้นมาก็จับโทรศัพท์แล้วก็งัวเงียงัวเงียจักหน่อยก็นอนต่อจ้ะทุกคน ก็นอนไปจนฮอดพู้น 11 โมงครึ่งจ้ะ ตื่นขึ้นมา 11 โมงครึ่ง ก็มาเฮ็ดงานบ้านเล็กๆ น้อยๆ ออกกำลังกายจ้ะทุกคน ออกกำลังกาย แต่ว่ามื้อนี้ก็ค่อนข้างที่จะเมื่อย เมื่อยกว่ามื้อที่ผ่านมาจ้ะทุกคน เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าข้อยนอนหลายก็ได้เนาะจ้ะทุกคน แต่ว่ามื้อเช้านี่ตื่นมารู้สึกว่าโตสั่น สั่นแล้วก็หัวใจก็เต้นแฮงจ้ะทุกคน บ่เคยเป็นแบบนี้นะ ก็ตกใจอยู่น้อยๆ สิก็มาเฮ็ด มาชงโอวัลตินกิน แล้วก็กินเค้กไปก้อนหนึ่งจ้ะ แล้วก็ผลไม้เนาะ นิดหน่อย แล้วก็กินยาตอนเช้า แล้วก็นั่งพักจักคราวหนึ่ง ก็เฮ็ดงานบ้านเล็กๆ น้อยๆ ซี้นะจ๊ะทุกคน ก็เมื่อยๆ จ้ะทุกคน มื้อนี้เป็นรู้สึกแบบเมื่อยๆ ล้าๆ เพลียๆ จั่งใด เพราะอาจจะเป็นนำข้อยกินยาก็ได้เนาะ เดี๋ยวข้อยสิพาทุกคนไปเบิ่งยาเนาะ ว่าข้อยเนี่ยกินยาอิหยังแหน่แต่ละมื้อจนฮอดค่ำ เดี๋ยวเบิ่งนำกันจ้ะทุกคนว่ามีอิหยังแหน่เนาะ ไปเบิ่งกันจ้ะ ทุกคน นี่แหละจ้า ทั้งเบิดที่ข้อยกินเนาะจ้ะทุกคน ช่วงที่บ่สำบายเนาะจ้ะ ตอนนี้ก็คือตอนนี้เนาะ อันนี้ก็คือยากินตั้งแต่เช้าฮอดค่ำเนาะจ้ะทุกคนจ้า นี่ล่ะก็ประมาณนี้จ้ะ แต่ละมื้อกินยา ก็เลยเฮ็ดให้ข้อยแบบเมื่อยๆ จ้ะทุกคน หลายบ่จ้ะ ยาข้อย เป็นจั่งใดทุกคน เห็นยาที่ข้อยกินแล้วบ่ ตั้งแต่เช้าฮอดค่ำข้อยก็สิกินยาประมาณนี้จ้ะทุกคนจ้า ข้อยบ่รู้ว่าข้อยกินยาเกินขนาดหรือเปล่านะ มันเลยเฮ็ดให้ข้อยแบบว่า รู้สึกเมื่อย รู้สึกเพลียนะ ข้อยก็กินยาตามที่ฉลากในยาบอกจ้ะทุกคน มันจะมี 4 ชั่วโมง 6 ชั่วโมง 12 ชั่วโมง ตามฉลากยาที่เพิ่นเขียนมาให้ ข้อยก็กินตามนั้นเด้อจ้ะทุกคน หรือว่าร่างกายเราอาจจะบ่ไหวก็ได้เนาะ เพราะว่ายาหลายตัวนะ มันก็เลยเฮ็ดให้แบบว่า เฮ็ดให้เมื่อย เฮ็ดให้เพลียจั่งซี้นะจ๊ะทุกคน คิดว่าข้อยน่าจะบ่กินยาเกินขนาดดอกเนาะ แต่ว่าร่างกายเราอาจจะสู้ฤทธิ์ของยาบ่ไหวแค่นั้นเองเนาะจ้ะทุกคนจ้า ก็ทุกคนก็ดูแลสุขภาพเนาะจ้ะช่วงนี้เนาะ เดี๋ยวเป็นนั่นเดี๋ยวเป็นนี่มา เดี๋ยวมันสิยาก เดี๋ยวมันสิลำบาก แล้วข้อยก็มีเรื่องมาบอกทุกคนจ้าทุกคน ก็ถามว่าเป็นข่าวร้ายบ่ ก็บ่ร้าย ถามว่าดีก็บ่ดีจ้าทุกคน หมอโทรมาบอกเมื่อวานนี้จ้ะ ก็ถามว่าเธอเป็นจั่งใดแหน่ หมอโทรสายตรงมา สายด่วนมาหาข้อย หมอโทรมาบอกว่า เธอเป็นจั่งใดแหน่ เธอดีขึ้นแล้วบ่ เซาไอแล้วบ่ ข้อยก็บอกว่า ข้อยก็ยังไออยู่ แต่ว่าก็บ่ได้ไอแบบว่าแฮงคือแต่ก่อนซี้นะ หมอเพิ่นก็เลยบอกว่า บ่ได้เด้อ เธอต้องไปโรงบาลแล้ว เธอต้องไปตรวจ เธอต้องไปเช็คแล้ว ให้สามีฟ้าวพาเธอไปเด้อ หมอว่าจั่งซี้นะทุกคน ข้อยก็ตกใจนิดหน่อยจั่งซี้นะ หมอคือเว้าแบบแนวนี้อะนะ ก็ตกใจนิดนึง บ่นิดนึงดอกจ้ะ ก็ตกใจหลายเติบอยู่ หมอคือแบบว่าให้ข้อยฟ้าวไปแบบว่า ไปตรงไปตรวจจั่งซี้นะ สรุปแล้วเนาะ สรุปแล้วข้อยก็สิได้ไปเอ็กซเรย์เบิ่งจ้ะทุกคนจ๋า สรุปแล้วเนาะ เพราะว่าหมอเพิ่นก็บอกให้ข้อยฟ้าวไปซี้นะ อาจจะเป็นโรคอิหยังสักโรคหนึ่งซี้นะจ้ะทุกคน มันก็เลยเฮ็ดให้ข้อยแบบยังไออยู่นะ ตอนนี้ก็ผ่านมา 4-5 มื้อแล้วที่กินยาเนาะ ก็บรรเทาได้อยู่จ้ะ บรรเทาแบบไปแบบหลายเติบจ้ะ คือช่วงที่กินยา ช่วงที่โดบยาเนี่ยก็คือแบบว่า มันก็บ่ค่อยไอซี้นะทุกคน บ่ค่อยไอ กลางคืนก็นอนหลับจั่งซี้นะ ด้วยฤทธิ์ของยาจ้ะ เพราะว่าถ้าฤทธิ์ยาเบิดซี้ก็กลับมาไอคอกๆ แคกๆ จั่งซี้นะจ้ะทุกคน ก็หมอว่ามาแนวนี้แล้วเนาะ ข้อยก็สิต้องฟ้าวไปเอ็กซเรย์ ไปตรวจเบิ่งจ้ะว่ามันเป็นโรคอิหยังกันแน่จั่งซี้นะทุกคน ก็หวั่นๆ อยู่เด้เนาะ ก็เดี๋ยวก็สิบอกสามีจ้ะทุกคน ให้นัดหมอให้เนาะ เพราะว่าหมอโรงบาลแถวๆ บ้านข้อยก็มีหลายโรงบาลอยู่จั่งซี้นะจ้ะทุกคน ที่เพิ่นเอ็กซเรย์เนาะ ก็สิได้ไปหาหมอแถวนี้จ้ะ บ่ต้องขับรถไปหาหมออยู่ฟีนิกซ์แล้วเนาะ เพราะว่ามันมีหมอเฉพาะทางแบบว่าใกล้ๆ บ้านข้อยจั่งซี้นะ บ่ต้องขับรถไปไกลแล้วจั่งซี้นะ ก็เลยสิเอ็กซเรย์แถวๆ แบบโรงบาลที่ใกล้ๆ บ้านนี่แหละจ้ะทุกคน ก็หวังว่ามันสิบ่เป็นหยังหลาย บ่เป็นหยังแฮงเนาะจ้ะทุกคนจ๋า แค่นี้ เว้าแค่นี้ก็รู้สึกว่าเจ้าของเมื่อยแล้วทุกคน แต่ว่าก็อยากแบบว่าออกกำลังกาย เดี๋ยวจักหน่อยเนี่ยข้อยสิไปย่างออกกำลังกายทุกคน เฮ็ดให้แบบว่าร่างกายเฮาแข็งแรงซี้นะ แฮ่งเฮาแบบว่าออดๆ แอดๆ จั่งซี้ โรคมันก็สิรุม มันก็สิทำลายเฮาเนาะ เฮาก็ต้องแบบว่าออกกำลังกายเล็กๆ น้อยๆ เพื่อให้แบบว่ามันสร้างภูมิ สิได้มาต่อสู้กับโรคได้เนาะ ร่างกายเฮาก็สิได้อ่อนแอจ้ะทุกคน อยู่เมืองนอกสิมาเจ็บออดๆ สิมาอ่อนแอบ่ได้เด้อจ้าเนาะ ผัวก็แฮ่งสิเป็นแนวนี้อยู่หั้นนะ สิมาอ่อนแอบ่ได้เด้เนาะ ถามว่าก็สู้อยู่เด้อจ้ะทุกคน สู้เนาะ สู้ อยากหายนะ บ่แม่นว่าบ่อยากหายเด้ อยากหายเร็วๆ จั่งซี้นะ บ่อยากไอคอกๆ แคกๆ นะ มันคือจั่งแบบว่าป่วยแบบแฮงซี้นะจ้ะทุกคน ก็สรุปแล้วเนาะ ข้อยก็สิได้ไปเอ็กซเรย์เบิ่งตามที่หมอแนะนำ ตามที่หมอบอกจ้ะ ถ้ามันมีหยังอีกจั่งซี้นะ มีโรคอิหยังอีก ข้อยก็สิมาบอกมาเว้าสู่ทุกคนฟังคือเก่าจ้ะเนาะ ตอนนี้ก็บ่าย 2 แล้วจ้ะทุกคน บ่าย 2 แล้ว ทันได้หิวข้าว เพราะว่าข้อยเพิ่งกินข้าวตอน 11 โมงครึ่ง 11 โมงเกือบ 40 พู้นละ ถึงได้เฮ็ดหยังกินแล้วจั่งซี้นะ ก็เลยตอนนี้ก็บ่หิว แต่ว่าก็รู้สึกเมื่อยๆ ล้าๆ จั่งซี้นะจ๊ะทุกคน ก็ตามนี้เนาะ ก็สิให้สามีนี่ล่ะเป็นคนแบบว่านัดหมอให้ ก็สิได้เข้าไปตรวจเอ็กซเรย์เบิ่งเนาะ ว่าเป็นอิหยังกันแน่จั่งซี้นะ คือบ่เซาไอจักเทื่อ ก็สิได้รู้ๆ ไปเลยจั่งซี้เนาะ ข้อยก็อยากรู้คือกันล่ะว่าข้อยเป็นอิหยังเนาะ ก็สิรักสงรักษาได้เนาะ ก็สิรักษาทันจั่งซี้เนาะ เว้าง่ายๆ เนาะ ถ้าเฮาแบบว่ารู้แล้วว่าเฮาเป็นโรคอิหยังกันแน่ เป็นโควิดก็บอกมา เป็นวัณโรคก็ว่ามาจั่งซี้นะ จะได้รักสงรักษาไปเนาะจ้ะทุกคน จะได้บ่ต้องมานั่งไอคอกๆ แคกๆ อยู่แบบนี้อะนะ มันเฮ็ดให้สภาพร่างกายแล้วก็สภาพจิตใจเฮาบ่ดีนำซี้นะ ก็อยากให้สามีนัดให้เร็วๆ จั่งซี้นะ โรงพยาบาลใดก็ว่ามา ข้อยก็พร้อมตลอด พร้อมสิไปเอ็กซเรย์เบิ่งแล้ว เพราะว่าหมอก็ได้แจ้งมาแล้วเนาะ แต่ว่าผลเลือดข้อยบ่ทันได้ออกนี่จ้ะทุกคนจ๋า ผลเลือดที่ข้อยไปตรวจน่ะนะ ยังบ่ทันได้ออกเนาะ ต้องรออีกจักมื้อสองมื้อ เดี๋ยวหมอก็สิ ส่งอีเมลมาบอกเนาะว่าค่าเลือดข้อยเป็นแนวใดแน่ น้ำตงน้ำตาล พวกโปรตงโปรตีน พวกสารอาหารอิหยังต่างๆ อิหยังขาด อิหยังเกินแน่ แน่จั่งซี้นะ เดี๋ยวหมอก็สิส่งอีเมลมาบอกอีกรอบหนึ่งจ้ะ ตอนนี้ก็รอไปเอ็กซเรย์เบิ่งจ้ะ แล้วก็รอผลเลือดที่ตรวจไปเมื่อวันศุกร์ที่แล้วว่าผลสิออกมาแนวใดเนาะจ้ะทุกคน โอ้ ปีนี้สุขภาพค่อนข้างที่จะแย่มากๆ เลยจ้ะทุกคนจ๋า ก็ให้ทุกคนดูแลสุขภาพเนาะ โรคภัยไข้เจ็บมันก็อยู่รอบตัวเฮานี่ล่ะ ถ้าร่างกายเฮาอ่อนแอมื้อใด โรคต่างๆ ก็สิมารุมเร้าคือจั่งข้อยตอนนี้ล่ะจ้ะ ก็ดูแลสุขภาพกันไปเนาะ ช่วงนี้เนาะ ก็เดี๋ยวถ้าข้อยได้โมงได้มื้อไปเอ็กซเรย์ หรือว่าได้ผลเลือดแล้ว ข้อยก็สิมาบอกสู่ทุกคนฟังอีกคือเก่าเนาะ เว้าแล้วก็เมื่อย เว้าไปนำเมื่อยไปนำ ก็สิไอไปนำเลยเด้อทุกคน เดี๋ยวก็สิมาบอกสู่ทุกคนฟังอีกรอบหนึ่ง ว่ามันเป็นจั่งใดกันแน่จั่งซี้เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะ ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพเนาะจ้าเนาะ โชคๆ หมานๆ รวยๆ กันทุกคู่ทุกคนเนาะจ้า คลิปนี้ข้อยขอตัวแล้วจ้า บ๊ายบาย